เบ่งแล้วครับอีกรอบนึงเบ่งแล้วเข้าเบ่งเร็วหายใจก่อนนะเก่งมากเลยครับคุณทำได้ดีมากเลยพวกเราทำได้ผมสัญญาอย่าหยุดนะครับ โอเคครับคุณแม่มือใหม่นี่ลูกสาวตัวน้อยของคุณมันช่างซาบซึ้งสุดๆเลย โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยเบ่งสิห้ามหยุดเลยนะนายเป็นไงบ้างล่ะตอนที่คนอื่นตะโกนใส่นายอะโอเคโอเคผมได้เรียนรู้บทเรียนของผมแล้วงั้นคุณแม่คุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับฉันพร้อมมาตั้งนานแล้วล่ะจ้ะนี่ไงล่ะ เธอออกมาแล้วครับไม่ต้องร้องแล้วนะจ๊ะลูกรักส่งเธอมาให้ฉันเลยนะวันนี้มันช่างสวยงามมากเลยโอ้นี่มันผู้ป่วยผู้น่ารักของฉันนี่นาคุณหมอคะฉันจะไม่ลืมคุณเลยคุณเก่งที่สุดเลยเจ้าหนูน้อยเป็นไงบ้าง อ้าวคุณอีกแล้วเหรอเนี่ยใช่แล้วค่ะคุณหมอฉันก็ไม่เคยลืมนายเหมือนกันนะฉันจำเสียงของนายได้ตลอดเลยล่ะอ๋องั้นเหรอครับดีมากเลยล่ะว้าวคุณแม่แต่ละคนนี่ช่างแตกต่างกันสุดๆเลย ลูกสาวตัวน้อยของฉันโตเร็วมากเลยล่ะ อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ลูซี่ลูกรักถึงเวลาทำความสะอาดที่นี่แล้วจ้าลุกขึ้นเร็วเข้าเราต้องมาทำความสะอาดกันแล้วล่ะ แต่แม่คะหนูไม่เคยทำความสะอาดเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูกลูกแค่ทำตามแม่ก็พอเดี๋ยวแม่สอนทุกอย่างให้เองว้าวทำยังไงล่ะคะง่ายมากเลยจ้ะดูนะจ๊ะตอนนี้เราก็พร้อมจะทำความสะอาดกันแล้วล่ะลองดูสิจ๊ะโอเคค่ะงั้นหนูก็แค่ต้องทำตามแบบนี้ใช่ไหมฮะดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดพลาดตอนนี้หนูมีหางด้วยล่ะมันจัดการง่ายมากเลย ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะและนี่แหละขั้นตอนสุดท้าย แม่คะแม่เก่งที่สุดเลยพวกเราจะเริ่มกันตรงไหนดีคะโอ้โหมันลึกกึกกึ๋ยขยะทั้งหมดฝุ่นพวกนี้และของรกๆพวกนี้จะหายไปในพริบตาเลยล่ะแม่จัดการได้ทุกอย่างอยู่แล้วละจ้า หนูก็ทำได้เหมือนกันเหรอเนี่ย โอ้มันลึกกึกกึ๋ยอุ๊บทำไมของแม่มันดูง่ายมากเลยล่ะคะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูกลองอีกทีสิมันไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะเห็นไหมแล้วพวกเราจะทำยังไงกับแก้วที่แตกดีล่ะคะหนูต้องปัดมันอีกรอบหรือเปล่าคะสงสัยนี่จะต้องใช้เวทมนต์อีกอย่างแล้วล่ะจ้ะ แบบนี้หนูจะช่วยมันได้ไหมเนี่ยแหมงั้นลองโอมมะลึกกึกกึ๋ยอีกรอบไหมคะไม่ต้องแล้วจ้าเราจะใช้เวทมนต์ของกาวตาช้างกัน หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะช่วยทาให้หนูทีนะคะเดี๋ยวหนูถือไว้ให้เองเวทมนต์นี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย คุณแม่ตัวร้ายก็มีวิธีการดูแลลูกในแบบของตัวเอง ความรักของเธอดูเหมือนว่าจะรุนแรงขึ้นสักหน่อย ดูดีมากเลยจ้า อดทนหน่อยนะจ๊ะตอนอายุเท่าหนูเนี่ยแม่มีรอยสัก3 อันแล้วละจ้ะเห็นไหมล่ะเสร็จแล้ว เยี่ยมมากเลยค่ะแม่คะแม่ทำอะไรอะคะแม่บอกว่าห้ามอ่อนข้อให้ใครไงแหมแล้วหนูจะนั่งอยู่แบบนั้นเหรอเยี่ยมเลยหนูอยากจะลองปืนฉีดน้ำอันใหม่ของหนูตั้งนานแล้วโอ้งั้นเหรอจ๊ะเดี๋ยวแม่จะจัดการเองทั้งอลิสและแม่ของเธอไม่เคยจะยอมแพ้ใครเลยล่ะนี่มันสงครามครั้งใหญ่เลยนะ อพาร์ตเมนต์นี้จะรอดไหมเนี่ย แต่ยังไงต้นไม้ก็น่าจะชอบน้ำแบบนี้นะฮิวหนูเริ่มเหนื่อยแล้วอะค่ะ แม่คะแล้วเราจะจัดการกับของพวกนี้ยังไงดีอะไม่ต้องห่วงนะจ๊ะไม่เห็นเป็นไรเลยเอาไม้ถูพื้นไปเลยจ้ะไม่ได้นะคะแม่หนูทำไม่เป็นแม่ยังไม่เคยสอนหนูเลยจริงเหรอจ๊ะ โอเคแม่มีไอเดียแล้วล่ะ นี่เอารองเท้าแตะคู่ใหม่ไปเลยลองดูสิจ๊ะ ว้าวขอบคุณมากเลยนะคะแม่ ตอนนี้หนูสามารถเล่นเกมไปด้วยก็ได้นะนี่ของหนูเลยจ้าสนุกให้เต็มที่ไปเลยนะเจ้าตัวน้อย งั้นตอนนี้แม่พักผ่อนแล้วก็เล่น IG ก่อนดีกว่า แว่นตา VR ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะตอนที่กำลังต่อสู้ข้างในเกมอยู่อลิสเธอก็ได้จัดการกับพวกฝุ่นที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์และคงจะทำให้ที่นี่สะอาดวิบวับเลยล่ะนั่นมันเสียงอะไรกันนะแหมเธอโตแล้วเดี๋ยวเธอก็จัดการได้เองแหละนะเยี่ยมไปเลยล่ะฟันน้ำนมของฉันหลุดแล้วนางฟ้าฟันน้ำนมต้องชอบมากแน่เลยฉันรอที่จะให้ถึงเช้าไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันจะได้ของขวัญอะไรข้างใต้หมอนของฉันนะอยากรู้จัง โอเคงั้นนอนก่อนดีกว่าอลิสโอ้น่ารักมากเลยฟันน้ำนมของลูกฉันหลุดแล้วเหรอเนี่ย ไหนมาดูหน่อยสิ แค่นี้มันไม่พอหรอกนะฉันมีแค่เหรียญพวกนี้เองอะ ฉันจะทำยังไงดีอะ โอ้ฉันรู้แล้วล่ะ มันยังเจ็บอยู่เลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะฉันต้องได้ของขวัญจากนางฟ้าฟันน้ำนมแน่เลยฉันว่ามันต้องมหัศจรรย์สุดๆเลยล่ะไม่เหมือนกับเอเลนหรอกนะคุณแม่แสนดีอย่างจูเลียเธอเตรียมตัวมาดีมาก แม่รอให้ถึงวันนี้มานานมากเลยล่ะนี่มันฟันซี่แรกเลยเหรอเนี่ยเยี่ยมไปเลยน่ารักเหมือนลูกสาวตัวน้อยของฉันเลยล่ะนี่ของขวัญจากนางฟ้านะจ๊ะ ลูกของฉันโตเร็วมาก อุ๊ยตายแล้ว ฉันรู้อยู่แล้วละว่าจูเลียเธอจะต้องเตรียมตัวมาเยี่ยมไปเลยนี่ของเธอนะจ๊ะเจ้าตัวน้อยหลับฝันดีนะจ๊ะ เงียบๆก่อนนะจ๊ะเงียบก่อนนี่คือนางฟ้าเองฉันจะทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวตัวน้อยของฉัน พระอาทิตย์ขึ้นแล้วเหรอเนี่ยแล้วฟันฉันเป็นยังไงบ้างนะ ชโยนางฟ้าฟันน้ำนมเอาเหรียญมาแลกกับฟันของฉันด้วยดีมากเลยมีอะไรเหรอจ๊ะเจ้าตัวน้อยดูสิคะนางฟ้ามาเมื่อคืนนี้ด้วยอ่ะงั้นก็อย่าปล่อยให้ฟันผุอีกนะจ๊ะดูแลฟันของหนูดีๆด้วย รักหนูนะจ๊ะ นางฟ้าฟันน้ำนมนี่ดีมากเลยเนาะ เอ้ยวันนี้ไม่เห็นมีลูกค้าเลยโอ้สวัสดีครับสวัสดีจ้าวันนี้น้ำอัดลมลดราคาด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพ่อหนุ่มไปกันดีกว่าจ้ะลูซี่ ในร้านนี้มีแต่ของเจ๋งๆเต็มไปหมดเลย คุณคงอยากจะลองทุกอย่างเลย แม่คะแม่คะแม่หนูขอซื้อบักฝรั่งอันนี้ได้ไหมคะนะคะได้สิจ้ะลูก โอ้เธอน่ารักมากเลยอะว่าแต่น้ำอัดลมที่เขาบอกอยู่ไหนนะแม่คะหนูขอซื้อคุกกี้ช็อกโกแลตอันนี้ได้ไหมคะได้สิจ๊ะแต่ว่าพอแล้วนะก็อย่างที่คุณรู้นั่นแหละใครจะไปร้านขนมหวานโดยที่ไม่ซื้ออะไรได้แล้วลูซี่ไปไหนแล้วนะแม่คะแล้วขนมอันนี้ล่ะคะแล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็มัชเมลโล่ด้วยลูกรักลูกกินขนมเยอะขนาดนี้ไม่ได้หรอกนะทำไมล่ะคะนะคะนะคะ นั่นคุณแม่เพิ่งจะปฏิเสธการซื้อขนมเหรอนะ ฉันร้องไห้ก่อนดีกว่าลูกรักไม่ต้องร้องแล้วนะลูกหนูอยากได้อะไรก็เอามาเลย เท่าไหร่เหรอคะเยี่ยมเลยคุณแม่คะงั้นหนูขอกินอมยิ้มด้วยได้ไหมคะไว้คราวหลังดีกว่าจ้า โอเคโอเคก็ได้ เอาอมยิ้มด้วยนะคะเดี๋ยวผมช่วยจ่ายให้เองครับเธอจะได้ไม่ต้องร้องเยี่ยมไปเลยค่ะพวกเราต้องกลับมาอีกนะคะ ฉันรักการช้อปปิ้งมากเลยล่ะดูสิจ้ะลูกรักมีของเจ๋งๆเต็มไปหมดเลยอะลูกชอบชุดนี้ไหมล่ะจ๊ะหรือว่าชุดนี้ดีแม่คะหนูอยากได้ชุดใหม่ไปโรงเรียนด้วยอะค่ะหนูว่าชุดนี้เอาไปแล้วนะคะเอาอีกแล้วเป็นแบบนี้ตลอดเลยโอ้หมวกใบนี้เจ๋งมากเลยอะมันเหมาะกับฉันมากเลยเนาะเยี่ยมมากเลยจ้ามันเหมาะกับลุคของแม่มากเลยแหมห้องเปลี่ยนชุดอยู่ตรงไหนนะ หนูเจอมันก่อนนะคะ แหมเป็นยังไงบ้างจ๊ะเยี่ยมเลยค่ะชุดวิบวับเหมาะกับแม่มากเลยเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะลูกยังไม่ได้ดูอีกชุดเลย แหมโอ้ฉันว่าฉันสีเหมือนกับพม่าเลยล่ะใช่แล้วล่ะค่ะเหมือนจริงๆนะแม่ว่าชุดนี้สวยที่สุดเลยละจ้ะอลิส แม่ไม่ได้ช้อปปิ้งนานขนาดนั้นนะตื่นเร็วเจ้าตัวน้อยกลับบ้านกันดีกว่าอะไรกันคะแม่คะแม่ยังไม่ได้ซื้ออะไรให้หนูเลยนะ หนูก็อยากได้ชุดใหม่เหมือนกันนะคะแค่หมวกก็ได้อะโอเคงั้นเอาอันนี้ไปเลยจ้าแล้วห้ามมาบ่นว่าแม่ไม่ซื้ออะไรให้แล้วนะ แม่คะหนูขอเงินไปดูหนังหน่อยได้ไหมคะถึงเวลาต้องเรียนรู้การหาเงินแล้วล่ะลูกอะไรกันเนี่ยมีโจทย์หลายข้อเลยทั้งรดน้ำต้นไม้ทำการบ้านแล้วก็ปัดฝุ่นด้วยเหรอเนี่ยไม่ได้นะแต่ว่าแต่ละข้อหนูจะได้เงิน$5นะจ๊ะ ก็ได้ค่ะ มาเลยเจ้าต้นไม้ผู้ช่วยตัวน้อยของแม่ตอนนี้ก็ถึงเวลาทำการบ้านแล้วล่ะ แม่ตรวจได้เลยนะคะหนูทำทุกอย่างเสร็จแล้วล่ะค่ะแถมยังทำเพิ่มให้ด้วยนะแหมแล้วตอนนี้หนูได้เงินยังล่ะคะเก่งมากเลยจ้ะลูกแต่ดูเหมือนว่าหนูจะลืมอะไรไปบางอย่างนะไม่หรอกค่ะหวังว่าเธอจะไม่ลืมเหมือนกันนะแหมยังไงเดี๋ยวฉันก็ได้ตังค์แล้วนี่เดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยจนสะอาดสุดๆเลยแต่ฉันว่ากระปุกหมูของฉันเริ่มมีฝุ่นแล้วนะเนี่ยลูกทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะนี่จ้ะลูกรักเอาไปเลยขอบคุณมากเลยนะคะแม่หนูว่าตอนนี้หนูไม่ใช้มันแล้วก็ประหยัดไว้ก่อนดีกว่าค่ะ เจ้าหนามแหลมตัวน้อยของฉันแม่คะกระปุกหมูของหนูยังไม่มีเงินเลยอะหนูจะไปหาเงินได้จากที่ไหนล่ะคะ แม่รู้แล้วล่ะแม่มีแผนสำหรับวันฝนตกแบบนี้แล้ว ตื่นได้แล้วจ้า ขโมยคนรวยแล้วเอาไปให้คนไม่ค่อยมีเงิน นี่แหละคือพวกเรา ตอนนี้หนีก่อนดีกว่า ดูเหมือนว่ากระปุกหมูของฉันจะไม่ว่างแล้วล่ะ นี่ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้นะ ลูกต้องใส่ไปเยอะๆสิ เอาไปเลยจ้า พื้นฐานความรู้ทางด้านการเงินก็คือกระปุกออมสินของคุณควรจะเต็มแบบนี้นะ ใส่ทุกอย่างเข้าไปเลย แต่บางครั้งมันก็มีปัญหาได้เหมือนกันนะชโย สุดท้ายก็เต็มสักทีพวกเราเป็นพลเมืองที่ดีตามกฎหมายใช่ไหมล่ะ งั้นฉันเอาทุกอย่างไปคืนก่อนดีกว่า ก็เกือบจะทุกอย่างแล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะ ธนาคารทุมทรูม นั่งก่อนเลยนะครับหวัดดีจ้าหวัดดี ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ คุณอยากจะสั่งเลยไหมครับ หนูขอเมนู signature โอกี้ไอศครีมนะคะ ได้เลยจ้ะลูกรัก ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ มาดูน่ากินมากเลย ที่เนี่ยมีของเยอะเลยล่ะค่ะ หนูขออันนี้ได้ไหมคะ ทำไมมันแพงแบบนี้ล่ะ นี่ทุกอย่างทำมาจากทองคำหรือเปล่าเนี่ย แต่อย่างน้อยเด็กๆก็ชอบเลยเนาะ ของที่คุณสั่งมาแล้วครับ ไอศครีมสูตรพิเศษ เดี๋ยวผมเก็บเมนูให้เองนะครับ โอ้ แล้วอีกอันหายไปไหนแล้วเนี่ย ฉันว่าฉันก็หยิบมา2 อันแล้วนะ นี่จ้ะลูกรัก กินให้อร่อยนะจ๊ะ มาดูน่ากินมากเลยอะ นี่ของหนูจ้า แม่คะ เจ๋งไปเลย แม่ไปเอามันมาจากไหนเหรอคะ กลิ่นเหมือนวานิลาเลยอะชิว ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูกรัก แม่เตรียมไว้ให้หนูเสมอแหละ คุณแม่ของลูซี่เธอเตรียมตัวมาดีเสมอ ดูเหมือนว่าเสื้อมันจะยับนิดหน่อยนะ แต่แม่เตรียมทุกอย่างมาพร้อมแล้วล่ะ ว้าว เธอจะมารีดผ้าให้ลูซี่ในร้านคาเฟ่แบบนี้เลยนี่นะ อะไรกันเนี่ย oops ไอศครีมละลายแล้วอะแม่คะ หนูจะทำยังไงดี ไม่ต้องห่วงจ้ะลูกรัก แม่ก็เตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วละจ้ะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตอนนี้ก็ไม่เปื้อนแล้ว อลิส เอาเสื้อของฉันไปสิจ๊ะ อย่างน้อยมันก็ไม่มีรูนะ ขอทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ คุณคิดว่าอะไรดีกว่ากันเหรอคะ ระหว่างมีรอยเปื้อนหรือว่าเป็นรูแบบนี้ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง บ๊ายบาย